นี่คือมาตรฐานใหม่ของรถยนต์ อี วี เพื่อทุกคน ให้วันนี้ใครๆก็ อี วี ได้ New MG EP อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสวยสะดุดตา รองรับ Apple CarPlay และมีระบบ Curse Mode ที่ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะชะลอรถ ขับได้ไกลถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ อีกขั้นของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ให้ประสิทธิภาพสูงด้วยระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว รองรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบแยกโมดูล ได้รับมาตรฐานป้องกันน้ำและฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด พร้อมรับประกันแบตเตอรี่นานถึง แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใน แปดจุดแปด วินาที
Hey, good looking, tell me what's cooking. Shall we go for a drive? Just a little dance, 'cause you got me in a trance. Now I'm in overdrive. Alive, you make me feel alive.
วากอนดีไซน์
And take me for a ride.
กว้างสำหรับทุกคน
So where you go, I wanna know, I wanna
ปลอดภัยในทุกการขับขี่ด้วยระบบ Synchronized Protection System ให้คุณเดินทางถึงจุดหมายได้อย่างมั่นใจ
So where you go, I wanna know, I wanna go. Now it's time, now it's time to play. So where you go, I wanna know, I wanna go.
เบาะหลังสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับทุกการใช้งาน
So where you go, I wanna know, I wanna go. Now it's time, now it's time to play. Take me for a spin. Yeah, yeah, yeah. Now you got me going all the way.
นี่คือความคุ้มค่าของรถยนต์ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท New MG EP อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน รถยนต์ อี วี สำหรับทุกคน
สวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับนาท เอ็ม จี นะครับวันนี้นะครับน่าจะมาสัมภาษณ์นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ MG EP นะครับวันนี้พบกับ อ่ะนะตรงนี้เลยนะครับ
ผมชื่อสุพจน์
อ่าคือน้าสุพจน์นะครับนะฮะวันนี้น้าสุพจน์นะครับก็จะมาแชร์นะครับประสบการณ์นะครับในการใช้รถ อี พี นะครับอ่าไม่ทราบว่าคุณน้าสุพจน์ได้ใช้รถ อี พี มาตั้งแต่เดือนไหนครับผม
อ๋อมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภานะ
ยี่สิบกุมภาเนาะอ๋อยี่สิบกุมภานี่ก็
อ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่ก็เกือบสิบเดือนแล้วเนาะอ๋อเกือบเกือบเก้าเดือนเนาะเก้าเดือนหรือสิบเดือน
อ่าฮะ อ่าเก้าคือเกือบเก้าเดือน
อ่าก็เกือบเก้าเดือนครับอ่าการใช้งานเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าก็โอเคนะโอเคอยู่เพราะว่ามันก็วิ่งได้ตามระยะของมันที่ที่เขากำหนดอะนะถ้าเราวิ่งไม่ไม่เร็วมากนะฮะ
อืม เอาวิ่งไม่เร็วมากนะครับคือก็คือคุณอ่าลูกค้าจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ
ใช่ใช่ ถ้าวิ่งประมาณแปดสิบถึงร้อยเนี่ยผมว่าผมว่าวิ่งได้
วิ่งได้ถึงเกินสี่ร้อยไหมครับเกินสี่ร้อยไหม
แล้ว สี่ร้อยกิโลเมตร
ใช่ครับ
ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าในในระยะสามร้อยกว่าเนี่ยได้แน่นอนครับ
ไม่แน่ใจเนาะ อ๋อสามร้อยกว่ากิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนี้ได้แน่นอน
ครับ
อ่าแล้วแล้วอยากทราบว่าคุณอาใช้รถคันนี้ไปไปไหนมาบ้างครับ
อ๋อผมก็ไป ไปชุมพร ไปถึงตรังนะฮะตรัง
อ๋อไปถึงจังหวัดตรังเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ไอ้ผมอยากทราบว่าอ่าอย่างอย่างคุณอาวางแผนว่าจะเดินทางไปตรังเนี่ยคุณอาวางแผนแบบไหนบ้างครับเพราะว่าตรังนี่ก็ตั้งหลายกิโลเนาะ
ครับ อ่า
มันใช้เวลาที่ไกลเดินทางไกล
ก็อย่างเงี้ยเมื่อเราชาร์จรถ เต็มเนี่ยเต็มสมมติจากกรุงเทพ
อ่า
ชาร์จเต็มปุ๊บ เราก็จะคิดว่าเราวิ่งได้ประมาณสักสามร้อยกิโลใช่ไหมฮะ
อ่าครับผม
ตอนนี้เราก็เอ่อ search เอ่ อ
search search อ๋อก็คือใช้แอปพลิเคชัน
เอ่อใช้แอป
อ่าตัวนี้ใช้แอปของ
เราเรา
iSmart หรือว่าเป็น พี เอ ครับที่ใช้อยู่
ใช้ใช้ทั้งสองอย่างเลยแล้วแล้วก็ใช้ใช้ทั้งพี
ใช้ทั้งสองใช้ทั้งพี เอ
อี เอ ด้วยครับ
อ่าพี เอเนาะแล้วก็
พี เอ Volta ด้วย
อ่า Volta ด้วยแล้วก็แล้วก็แอปของ
อ่า
iSmart ด้วยเหมือนกัน
ใช่
อ๋อครับผม
แล้วก็ของ อี เอ Anywhere ด้วย
อ๋อ อี เอ เอ็น วี เอ้ย Anywhere โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอบถามเรื่องแอปนิดนึงครับแอปเอ่อเวลาเราใช้แอป
ครับ
P พี อี เอ ใช่ไหมฮะ
อ่าพี เอ ครับ
มันมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ไม่มีนะ อี เอ Volta
ก็คือก็จะจะบอกจะบอกจะบอกสถานะว่าอีกกี่กิโลเนาะ
ใช่
ถูกต้องถูกต้องเราเขาเขาจะบอกเราเลยว่าจากจุดที่เรา
มันจะเป็นตำแหน่งฮะ
search เนี่ยจุดไหนที่ใกล้ที่สุด
ตำแหน่งที่เราอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องจากจากตำแหน่งที่เราอยู่นะฮะ
อืม ก็คือคุณอาก็จะวางแผนว่าวันนี้ผมจะไปตรังก็คือแล้วก็ดูที่อ่าแผนที่เนาะดูแผนที่ว่าตรงไหนมีจุดชาร์จ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
โอเคพอไปถึงจุดชาร์จแล้วก็คือเราก็จะไปชาร์จระหว่างที่เรามันมันใช้เวลานานไหมครับเวลาการชาร์จแต่ละที่
อ๋อจริงๆ fast charge นี่ก็ โดยประมาณก็หนึ่งชั่วโมงก็ ก็เต็มนะฮะ
อ๋อหนึ่งชั่วโมงก็ก็เต็มเต็มพอดีแล้วก็วิ่งได้สามร้อยแปดสิบโล
ฮะ ฮะฮะประมาณประมาณสามร้อยกว่า
อ๋อประมาณนั้น ครับ
รบกวนถามนิดนึงครับจากชุมพรจากกรุงเทพมหานครไปชุมพรเนี่ยครับชาร์จกี่ครั้งครับ
กรุงเทพถ้าครั้งเดียวครับ
แต่ครั้งเดียวคือหกร้อยกิโลเอาสามร้อยสามร้อยแปดสิบสามร้อยแปดสิบก็จะได้สี่ร้อยยี่สิบอ่าสี่ร้อยยี่สิบกิโลแล้วก็นะ เจ็ดร้อยเจ็ด
เจ็ดร้อยแล้วฮะ
เจ็ดร้อย
ร้อยยี่สิบอ่าใช่ครับอืม
ถ้าครั้งเดียวเองคือจากกรุงเทพเต็มปุ๊บเนี่ยเราไปใช้ครั้งมันก็ถึง
ถึงพอดีเลยอ๋อถึงชุมพรใช่ไหมครับ
ถึงชุมพรแล้วฮะ เหลือด้วยซ้ำไหม
อืมโอ้เนี่ยแสดงว่าระยะเวลาเก้าเดือนที่ใช้รถมานี่ก็คือว่าความคุ้มค่าในการประหยัดน้ำมันนี่สุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ
อ๋อสุดยอดเลยสุดยอดเลย
<laughs> เอาแล้วค่าใช้จ่ายผมต้องถามค่าใช้จ่ายก่อน
เรียกว่า เออก็
ขั้นตอนขั้นตอนการเติมเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างถึงเราแบบ
เราก็
อื
โหลดแอปมาถูกไหมครับ
อ่าโหลดแอปของไอสมาร์ทมาเนาะ
เสร็จแล้วแอปเนี่ย ครับแอปเนี่ยก็จะให้เราเอาบัตรเครดิตไปผูก
อ่า อ๋อไปผูก
อ่าไปผูกกับแอป
ขั้นตอนยุ่งยากไหมครับแบบถ้าผมจะซื้อร่ถ
เอ อผมว่า
อ่า
ทีแรกก็ยุ่งยากหน่อยเพราะว่าเรายังไม่เคยอะนะ
อืม เราไม่เคยนะอ๋อลงเลิกอาจจะยุ่งยากแต่พอผูกบัตรได้แล้วอืม
ถูกต้องแต่ว่า แต่เมื่อเมื่อผูกปุ๊บอ่าผูกปุ๊บตอนนี้มันก็เป็นอัตโนมัติแล้ว
อัตโนมัติได้ไหมครับ
อ่ามันจะหักบัญชีเราโดยอัตโนมัติครับ
แล้วแล้วแล้วต่อการเติมหนึ่งครั้งเนี่ยครับการเติมหนึ่งครั้งเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อก็ประมาณสองสามร้อยบาท
สองสามร้อยบาทแต่เราวิ่งได้
อ่าช่วง ช่วงก็คือ
นะฮะ
มันหน่วยละหกบาทห้าสิบนะครับส่วนใหญ่จะจะ
อ๋อก็คือเป็นกิโลวัตต์เนาะก็คือว่าตัวนี้ก็จะชาร์จเป็นกิโลวัตต์ก็จะคิดเป็นกิโลวัตต์ละหกบาท
อ่า ใช่ใช่ หกหกบาทห้าสิบ
หกบาทห้าสิบอ่าอย่างอย่างตัวนี้
ครับชาร์จครั้งนึงประมาณ สองร้อยกว่าสามร้อยกว่า
ร้อยน่าจะร้อย อ่าตัวนี้จะร้อยห้าสิบอ่าเดี๋ยวก่อนนะร้อยสี่ ผมจำจำแบตเตอรี่ มันจะมากี่กิโลวัตต์นะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าสามร้อยกว่าเท่านั้นเองครับ
อืมครับร้อยยี่สิบกิโลวัตต์
ก็เราก็เฉลี่ยดูว่าดูดิมันสองสามร้อยกว่ามันวิ่งได้ตั้ง
แล้ว
สามร้อยสามร้อยกิโลใช่ไหมครับ
สามร้อยกิโล จบเฉลี่ยกิโลเมตรละบาทเดียวเองอะ
อืมครับใช่
ถูกไหมครับ อ่าคิดง่ายๆกิโลเมตรละบาทเอง
แล้ว แล้วผมสอบถามเรื่องสมรรถนะในการใช้รถเป็นยังไงมั่งครับ
ก็โอเคนะผมว่ามัน
ระบบภายใน
ระบบ ระบบมันก็แล้วการวิ่งเนี่ยผมว่ามัน ปูดปาดกว่ารถอ่าสันดาป
คุณป้าก็รถธรรมดาแล้วผมว่ามันไม่ต้องรอรอบใช่ไหมครับใช่ใช่
อ่า ถูกต้องถูกต้องมันมันมันปูดปาดกว่ารถสันดาปเยอะเพราะว่ารถสันดาปเนี่ยแล้วก็ใช้มาเยอะฮะ
อืม อืม
เมื่อก่อนนี้ เร็วกว่าใช้
ก็คือพอมาเจอรถ อี พี เนี่ยแบบว่าถูกใจเลยใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้อง
แล้วแล้วการตัดสินใจที่จะซื้อรถ อี พี เนี่ยใช้ใช้เวลานานไหมครับในการตัดสินใจ
อ๋อไม่นานนะฮะไม่นานเพราะว่าพอดีผมเอ่อเคยไปต่างประเทศอะ
อืมครับ
ไปที่จีนน่ะจีน
ครับ
อ๋อฮะ
เขาใช้มานานแล้วแล้วก็
เขาใช้มานานแล้วใช่ไหมครับอืม
แล้วก็เราไปลองนั่งดูแล้วโอ้โอ้ดี
ก็เลยเลยมีความชอบว่าเออ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วรบกวนถามครับแล้วเฮียคิดยังไงกับ เอ็ม จี ตัวนี้ครับ
ผมว่าสำหรับเอ่อ รถ เอ็ม จี อี พี เนี่ยถ้าทางไม่สมบุกสมบันมากเนี่ยผมว่าเหมาะมากเลยครับ
เพราะว่าเหมาะในเมืองนะในเหมาะหนึ่งครับ
เหมาะมากเลยครับ
แล้วก็หนึ่ง
แม้แม้จะวิ่งต่างจังหวัดเถอะ
นะ
แต่เราไม่ได้สมบุกสมบันมากนะไม่ใช่ไปออฟโรดอย่างนั้นมันก็มันก็
อืม <laughs> ครับ
ใช่ไหมพื้นที่มันขรุขระอ่ามันก็ต้องเอารถสูงกว่าแต่ว่าอย่างเนี้ยก็สมัยนี้
อืม ครับ เราวิ่งในเมืองใช้งานอ่า
อ่าสบายมากเลยแล้วยิ่งในเมืองเนี่ยชาร์จครั้งเนี้ย
แล้ว
พอวิ่งวันเลยนะถ้าวิ่งในเมืองนะยังไงก็
อืม
ไม่หมดเพราะได้ตั้งสามร้อยกิโล
อ๋อ ว่าแต่สามร้อยกิโลวิ่งยังวิ่งวิ่งได้ทั้งหมดได้ครับ
อ่าเราวิ่งในเมืองนี่ยังไงก็ไม่หมดอ่ะ
แล้วเฮียคิดยังไงครับกับมูลค่าของรถกับการใช้งานคุ้มเหมาะสมกันไหมฮะ
ผมว่าคุ้มนะ
ราคารถ
คุ้มคุ้มค่า
คุ้มค่านะคุ้มค่านะผมว่าคุ้มค่าเอ่อพูดง่ายๆเรื่อง <laughs> ถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องไม่ต้องคุยครับไม่มีครับค่าใช้จ่ายตรงนี้
ก็คือเออไม่มีแล้วแต่ก็คือแล้วเราถ้าเราก็เช็คเช็คอาค่าค่า maintenance เนี้ยเวลาเข้าเรามาเช็คศูนย์บริการอย่างถ้าหมื่นกิโลเนี่ย
อ่า อ่า
เขาเขาเราเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณอาเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อไม่ไม่เสียฮะที่นี่ก็เช็คฟรีนะฮะวันนั้นผมมาเช็คหมื่นกิโลที่นี่แหละ
ไม่เสียเลย อ๋อ อืมหมื่นกิโลก็คือเช็คฟรี
อ่า เช็คฟรีนะเช็คฟรี
เพราะว่าในในในการันตีก็คือเรารับอ่าเราฟรีค่าบริการด้วยนะครับห้าครั้งนะครับ
ถูกต้องถูกต้องเช็คฟรีไม่มีอะไรก็ก็ปกติดี
อืม ครับ
แล้วเรื่องราคารถคิดเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าก็โอเคนะ
ในในระดับนี้เนาะอืมครับผม
ราคา ระดับนี้ผมว่าโอเคเพราะว่า ก็พูดถึงสมรรถนะมันก็ก็โอเคนะก็
อืมครับ
ก็สมราคาแหละ
อืม
สมราคานะ
โอ้แต่แต่อิจฉาคุณอาแล้วคุณอาเข้าไปได้ทั่วเลยเนาะวันนั้นคือก็มีจุดชาร์จทุกที่นะตอนนี้ก็คืออ่า เอ็ม จี เรานะครับขยายจุดชาร์จไปที่ทั่วประเทศแล้วมีเกือบทั่วประเทศที่ศูนย์บริการนะครับอ่าคือว่าตอนนี้ เอ็ม จี เขาวางแผนไว้ว่าจะมีจุดชาร์จถึงห้าร้อยแห่งนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ตอนนี้ในในในกรุงเทพเนาะก็จะมีตามบางจากบางบางจากก็จะมีจุดบริการชาร์จก็คือวันนี้นะครับก็คือให้คุณอานะครับมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้รถ
คือ อ่า ใช่
อี พี นะครับท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะใช้รถน้ำมันกับรถ อี พี เนี่ยคุณอาคิดว่าอาอยากจะแนะนำให้คนมาใช้รถ อี พี เนี่ยคุณอาจะแนะนำแบบไหนบ้างครับ
คุณลองมาใช้ดูแล้วคุณจะติดใจแล้วก็คุณจะลืมรถเครื่องยนต์สันดาปไปเลยนะเพราะว่า
นี่ ครับผม
ผมเนี่ยเมื่อก่อนทำรับเหมาเนี่ยผมมีรถทุกชนิดอ่ะ
อ่าฮะ มีรถทุกชนิดออกเคยใช้รถมาแล้วทุกชนิดพอมาจบที่
โอ้ โอ้โห ทุก
อี พี นี่แบบ
ถูกต้องถูกต้องผมผมใช้มันรถทุกชนิดอ่ะ
ถูกต้องเลยอืม ครับผม
จะยี่ห้อไหนรุ่นไหนใช้หมดอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเจอรถไฟฟ้าเนี่ยลืมเลยลืมเครื่องยนต์สันดาปเลย
ลืม <laughs> คือลืมปั๊มน้ำมันไปเลยครับใช่ไหมครับ
คือค่าใช้ค่าใช้จ่ายมัน
มันถูกกว่ากันเยอะมาก
save
save กว่ากัน
save มาก
มันคุ้มค่า
ครับ
อ่า
กว่าใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่คุ้มค่ากว่าแล้วก็
แล้วถ้าอาถ้าอาใช้ใช้รถมาขนาดนี้ผมก็เรียกว่าต่อปีเนาะค่าน้ำมันที่เราเสียไปแล้วช่วงนี้ค่าน้ำมันเนาะลิตรละเกือบสามสิบบาท
ก็ใช่ใช่ น้ำมันตอนนี้แพงด้วย
คุณอาแบบ แล้วแล้วคุณอาซื้อมาตอนนี้แบบโอ้โหแบบสุดยอดมากนะประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะมากครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยลดมลพิษให้กับ
ใช่มลพิษด้วยอืมโลกได้ใช่
โลกเราด้วยถูกไหมฮะ ไม่มี
ไม่มีพีเอ็มสองจุดห้าไม่มีอ่าใช่ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์อ่าไม่มีคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งซึ่งทำลายบรรยากาศ
อืมครับ
อันนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นเทรนด์ของรถไฟฟ้าในอนาคตอยู่แล้วนะผมว่านะ
ครับ ฮะฮะ แต่แต่กูคือตอนนี้คุณอาอายุเท่าไหร่ครับขอขอถาม
อ๋อหกหกสิบสองแล้ว
หกสิบสองนะครับสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่นะครับสำหรับคุณอาเนาะที่กำลังคิดว่าเอ้ยมันจะใช้มันจะเหมาะมันจะมีที่ชาร์จพอไหมนะครับอันนี้เป็นที่ตัดสินใจได้เลยนะขนาดคุณอาหกสิบสองยังแบบมุมมองที่ที่คุณอาก็มองว่ารถ อี พี เนี่ยน่าใช้ขนาดไหนก็ยังน่าใช้นะครับ
ครับ
ก็ลองยังไงลองมานะครับผม เอ็ม จี นครสวรรค์นะครับนาด เอ็ม จี แล้วก็ยังไงก็ลองมา test ได้กันได้ที่ศูนย์ เอ็ม จี เราเลยนะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณอามากนะครับที่สละเวลาให้นะครับ
ครับครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณอาครับ
ครับครับ
ให้ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ผมครับ
ที่ให้ความรู้ของพวกเรานะครับ